สวัสดีค่ะ มะปรางนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราก็มีเรื่องจะมาบ่นนิดหน่อย คือแบบว่าเราก็กินข้าวไม่ค่อยได้เลยค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวเมื่อวันก่อนนู้นก็รู้สึกว่า ลูกชิ้นไม่สุก กินหมูไม่ค่อยได้ รู้สึกมันเหนียวเกินแล้วมันน่ากลัว ลูกชิ้นแบบมันต่อให้คนบอกว่าสุกแล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบ แล้วเอาอะไรการันตีว่ามันสุกแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้ววันต่อมากินแบบว่าแฟนพาไปกินบุฟเฟ่ก็กินได้แค่นิดหน่อยเอง เพราะรู้สึกว่ามันแบบมันน่ากลัวเรากลัวอะไรก็ไม่รู้อะและตัวสั่นตลอดเวลาเลย รู้สึกแบบผิดหวังกับตัวเองมากๆค่ะ วันนี้เองก็พอจะกินอะไรได้บ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็กังวลอยู่ว่าถ้าเราระแวงของจากร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งเนี่ย เราจะทำยังไงต่อ เพราะแบบงบที่สั่งข้างนอกมันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ค่ะ เรื่องที่แบบมีแค่นี้ค่ะ มันก็เราก็ไม่รู้จะทำไง มาคุยเรื่องคลิปเมื่อวานเนาะ คลิปเมื่อวานตอนแรกเราจะลงไปอีกคลิปนึง แต่ว่าด้วยความที่อารมณ์ของเราไม่ได้ เราอารมณ์ดิ่งเกิน ก็ลองลงไปคลิปนิยายสั้นที่คิดได้สดๆตอนนั้นแทนค่ะ ภาพก็คือเพิ่งวาดสดๆตอนนั้นเลย อาจจะดูไม่สวยบ้างยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาลงคลิปสำหรับที่จะลงเมื่อวาน เป็นคลิปน้องสไลม์ใสนั่นเองค่ะ เรามาพูดข้อมูลของน้องสไลม์ใสกันดีกว่านะคะ น้องสไลม์ใสเนี่ย เผ่าพันธุ์คือสไลม์ใส เป็นเผ่าพันธุ์สไลม์ที่เกิดโดยธรรมชาติ และกินอากาศเป็นอาหาร น้องจะมีอายุเนี่ยที่ไม่จำกัดค่ะ คือน้องจะอยู่ได้เรื่อยๆเลย อยู่ไปยาวๆ น้องเนี่ยจะไม่มีอาวุธของตัวเอง ซึ่งจะต่างจากมอนสเตอร์บางตัวที่เราคิดไว้ว่าบางตัวจะมีอาวุธมากับตัวเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีคนว่าไว้ว่าสไลม์ใสอะอยู่รอดไม่ได้ เพราะสไลม์ไม่สามารถกินอากาศเป็นอาหารได้ แต่ก็มีคนว่าไว้ว่า ถ้าสไลม์ใสอยู่รอดมาได้ ก็จะมีพลังที่แข็งแกร่งมาก ถ้าใครอยากได้ข้อมูลคอมเมนต์ไว้นะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ